ขอให้กูเอาเสื้อไปจำหน่ายในงานคอนเสิร์ตมึงคิดว่ากูจะขายไม่ได้เหรอ ชื่อเสียงกูขนาดนี้กูเอาของที่ไหนไปลงคนก็ซื้อ ไปงานไหนเขาก็ขอให้กูเอาเสื้อไปขายเอาเสื้อไปขายเอาเสื้อไปขาย ขอกู ซี พี โอ กูไปเขาก็ให้กูไปเสื้อไปตั้งขาย แต่กูบอกว่าไม่ได้กูมาสอนธรรมะกูไม่ได้มาขายของ กูจะเอาของมาตั้งขายได้ยังไงแม้กระทั่งในงานปฏิบัติธรรมกูสองวัน สี่พัน กว่าคนเกือบ ห้าพัน คน กูยังไม่เอาเสื้อไปตั้งขายเลย แล้วมึงจะหาว่ากูเอาธรรมะมาใช้ในการหาขายของได้ยังไง มึงจะหาว่ากูแสวงหาผลประโยชน์จากการขายของด้วยการอาศัยธรรมะได้ยังไง ในเมื่อแม้แต่งานปฏิบัติธรรมกูกูยังไม่ขายด้วยซ้ำถ้ากูแสวงหาเงินทองจริงมึงคิดว่า สี่พัน กว่าคนกูขายในวันเดียวเนี่ยไม่หมดเหรอกูถามแค่เนี้ย หมด สี่พัน กว่าคนมึงคิดดูถ้าซื้อคนละตัวกูได้เงินกี่บาท สี่พัน กว่าตัวเนี่ยกูยังขายเนี่ยบางทีสองเดือนกู ยังไม่ได้ด้วยซ้ำแต่นี่งานจัดปฏิบัติธรรมกูจัดปฏิบัติมาครั้งสองครั้งแล้ว แปดพัน กว่าคนเนี่ย
อ๋อเนย
เกือบหมื่นคนเนี่ยถ้ากูขายจริงมึงว่ากูรวยไหมกูไม่ต้องมาเปิดตะกร้าในใน ติ๊กต็อก ขายกูกูขายในงานแล้วไม่มีความผิดด้วย
เดี๋ยว
ใครก็จับประเด็นความผิดกูไม่ได้แต่ทำไมคำถามกูถึงไม่ทำเพราะมันไม่ชอบโดยธรรมไงกูไม่ทำ
เพื่อจะได้
บริษัทหมอเสงเนี่ยแจกสเปรย์ฉีดเนี่ยเขามอบให้กูเลยนะอาจารย์ผมมอบสเปรย์ฉีดคอให้อาจารย์ สี่พัน ขวด ขวดละสามร้อยอะมึง
ได้ได้
แจกให้กูเอามาขายในงานอาจารย์ผมให้เลยครับสเปรย์ฉีดคอแล้วอาจารย์เอาไปขายคนในงานนะครับ อาจารย์จะขายกี่บาทก็ได้แล้วแต่อาจารย์ราคากลางสามร้อยครับอาจารย์จะขายร้อยขายสองร้อยแล้วแต่อาจารย์เลยครับแล้วอาจารย์เอาเงิน
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ลอง
เข้ากองกลางไปเลยครับเอาไว้ใช้ประโยชน์ต่อไปกูบอกถ้าจะให้อาจารย์อาจารย์ไม่ขายอาจารย์จะแจก เพราะในงานทุกอย่างต้องฟรี เพราะธรรมะเป็นของฟรีธรรมะเป็นเรื่องฟรี หลายคนไม่รู้นะ แต่อาจารย์แจกฟรีทุกเดือนเดือนที่ผ่านมาบริษัทหมอเสงก็แจกยาหม่องที่เป็นครีมทา เพราะเขารู้แล้วว่าอาจารย์เนี่ยไม่ให้ขายเขาเลยเอามาแจกฟรี ไหนใครบอกว่ากูเอาธรรมะไปปะปนกับอาชีพ อาชีพก็ส่วนอาชีพสอนธรรมะก็ส่วนสอนธรรมะไม่ปะปนกัน แล้วการสอนธรรมะของกูทุกวันนี้กูไม่เคยรับบริจาคเงิน กูไม่เคยบังคับใครว่าค่าตัวกูไปตรงนั้นตรงนี้ไปแสดงธรรมไปบรรยายธรรมต้องเสียค่าตัวเท่าไหร่กูไม่เคยให้ไปฟรีกูก็ไป จ่ายค่ารถให้กูก็แล้วกัน หรือใครเต็มใจจะให้อะไรก็ให้เพราะเงินจำนวนนั้นกูเอามาลงกองกลาง เพื่อเลี้ยงดูผู้ปฏิบัติธรรมเมื่อวานกูคุยกันเรื่องภาษีนี่กูเครียดเลยนะเมื่อวานนี้ มานั่งคุยกันเรื่องภาษี เพราะเงินบริจาคกองกลางเนี่ยมันเข้ามาเนี่ยมันเกินรายได้ กูต้องแบกรับภาระการจ่ายภาษี เมื่อวานเนี่ยกูนั่งคำนวณกันเนี่ยหน้ามืดเลยนะกูต้องจ่ายภาษีเนี่ยหลายแสนบาท จากเงินบัญชีกองกลาง แล้วเงินกองกลางเนี่ยกูเอาไปทำอะไรดูแลผู้ปฏิบัติธรรม จ่ายค่านั่นค่านู่นค่านี่ซื้อนั่นซื้อนู่นซื้อนี่ในการปฏิบัติธรรม แต่ตอนนี้รายได้มันเกินกูประมาทเรื่องนี้ไปหน่อยหนึ่งเพราะกูไม่มีความรู้มากเพียงพอกูไม่ได้ศึกษาเยอะพอรับแต่บริจาคอย่างเดียวแล้วจ่ายค่าใช้จ่ายไป จนตอนนี้กูต้องมานั่งแบกรับภาระภาษี กูว่าไม่ต่ำจากสองแสนสามแสนแน่ๆไอ้เงินกองกลางเนี่ยไอ้เงินบัญชีเรี่ยไรเงินบริจาคอะไม่ผิด เพราะกูเปิดบัญชีเฉพาะแล้วโอนตรงเข้าวัดมันหักกันไป แต่ไอ้เงินกองกลางเนี่ยมันจ่ายค่าข้าวหมกค่าข้าวค่าน้ำสารพัดค่าเนี่ยมันกระจายไปหมด มันเอามาหักค่าใช้จ่ายมันยังหาไม่เจอด้วยซ้ำตอนเนี้ย มันเต็มไปหมดแล้วกูจะเอาอะไรมาเป็นส่วนของการลดหย่อนค่าใช้จ่ายกูยังหาไม่ได้ด้วยซ้ำเนี่ยกูเลยต้องเอาเงินตรงเนี้ยเงินส่วนตัวเนี่ยควักมาจ่ายภาษีแทน ทั้งๆที่กูทำประโยชน์ให้กับคนปฏิบัติธรรมมากมาย กูยังไม่รู้ด้วยซ้ำกูจะเอาเงินจากไหนเป็นแสนไปจ่ายภาษี เมื่อวานกูเครียดเลยกูนั่งคุยกับทนายสองสามคนเมื่อวานเนี่ยกับลูกศิษย์ที่เป็นเจ้าของบริษัทที่ดูแลบัญชีภาษีให้เขาจะนำส่งภาษีให้พงด จะจัด ทำยังไงดีวะเนี่ยกับเงินภาษีตรงนี้ที่กูจะต้องมานั่งแบกรับภาษีที่วันนั้นบอกในงานปฏิบัติว่าเดี๋ยวกูจะต้องจ่ายหนี้สินกูก็มีกูก็ต้องเคลียร์หนี้สินกลายเป็นว่ากูจะยิ่งเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้กูมาเป็นหนี้สินเพิ่มหรือเปล่า แล้วไม่จ่ายไม่ได้ ตามหลักภาษีเนี่ยไม่จำเป็นตามกฎหมายเนี่ยเขาไม่เรียกเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปแสดงก็ได้ไปแสดงตอนที่เขาเรียก แต่กูอ่ะต้องรักษาสร้างเหตุปัจจัยในการบริสุทธิ์ใจก็คือไปแสดงแล้วจ่ายภาษีถูกต้อง จะได้ไม่มีใครมาติกูได้ จะได้ไม่มีใครมาทำอันตรายแก่กูเรื่องสรรพากรได้ ไม่มีกูไม่ยอมให้ใครมาทำลายจะแพงแค่ไหนกูก็ต้องจ่าย